ที่นี่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งเป็นสถาบันทางแพทยศาสตร์ที่จัดตั้งขึ้นเป็นอันดับที่ เก้า ของประเทศไทย สัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยคือ ตาธรรมจักร มีตึกโดมเป็นเอกลักษณ์ มีสีเหลืองแดงเป็นสีประจำของมหาวิทยาลัย และมีสีประจำคณะเป็นสีเขียว วิสัยทัศน์ของคณะแพทยศาสตร์คือ ใฝ่รู้ คู่คุณธรรม ทำงานเป็นทีม หลักสูตรการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีมีสองหลักสูตรคือ หลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต และหลักสูตรแพทย์แผนไทยประยุกต์ นอกจากนี้ยังมีหลักสูตรปริญญาโทและปริญญาเอกอีกด้วย การเรียนการสอนในระดับพรีคลินิกเป็นแบบ Hybrid Problem Based Learning หรือ Hybrid พี บี แอล นั่นคือ มีการเรียนการสอนแบบบรรยายประกอบกับการใช้โจทย์ปัญหาในกระบวนการกลุ่มย่อยที่อ้างอิงทางคลินิก และในระดับคลินิกเน้นการปฏิบัติงานในโรงพยาบาล นอกจากการเรียนรู้ในรูปแบบที่กล่าวมาข้างต้น ยังมีการเรียนรู้แบบ ซี บี แอล หรือ Community Based Learning และ เอส ดี แอล หรือ Self Direct Learning อีกด้วย นักศึกษายังสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้จากแหล่งเรียนรู้ อาทิ ห้องสมุดนงเยาว์ชัยเสรี หอสมุดป๋วยอึ้งภากรณ์ ห้องเรียนรู้ด้วยตนเอง ยิ่งไปกว่านั้น มหาวิทยาลัยของเรายังมีกิจกรรมและชมรมให้เข้าร่วมมากมาย คณะแพทยศาสตร์ ธรรมศาสตร์ เน้นผลิตแพทย์ตามแนวคิดของมหาวิทยาลัยที่ว่า ฉันรักธรรมศาสตร์ เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชน ดังนั้นคณะแพทย์แห่งนี้จึงยึดมั่นในคำกล่าวที่ว่า แพทย์ธรรมศาสตร์ แพทย์ของประชาชน